ก่อนที่แปลงนี้ปลูกอะไรอยู่พี่เนี่ย
ปลูกยางครับหรือยางออก
แล้วมาปลูกทุเรียน
ปลูกทุเรียนครับ
คนปลูกทุเรียนเยอะโค่นยางทิ้งเพราะยางราคาไม่ดี
ไม่ดีครับเพราะว่าปลูกทุเรียนไม่ได้ถ้าสมมุติว่าอย่างสภาพนี้ก็ตัดก็ต้องมีประมาณเงินล้านนี่มันหนีไม่ออกอะ เพราะที่พรรคพวกก็ทำอยู่ประมาณ50ต้นตัดปีละ 900,000 ฝา
เดี๋ยวผมจะชวนพี่เดินตามสวนนี่แหละขอเดินคุยกันไปเรื่อย ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้นี่ห่างกันกี่เมตรครับนี่
อันนี้ก็ประมาณ7 6 7มั้งครับเนี่ย
ครับ
แต่มันต้อง
อันนี้ปลูกเดียวใช่ไหม
ปลูกเดียวครับ
ปลูกเดียว
ถ้าถามว่าปลูกเดียวปลูกคู่ปลูกเดียวอ่ะมันจะได้ผลคือเวลาพุ่มใหญ่อ่ะมันจะลูกเยอะฝ่าต้นคู่
ออก อันนี้จะลูกเยอะกว่า แต่ต้นคู่นี่ประโยชน์ของต้นคู่คือ
คือเขาแบบว่าแบบเขาให้มันได้เยอะไง
ถ้าต้นคู่นี่มันจะได้ลูกเยอะกว่า
คือ เยอะฝ่าแต่เวลาพอกิ่งชนกันมันก็ต้องลานซีกนี้ออกไปกิ่งหนึ่งอ่ะอย่าให้เกยกัน
อ๋อไม่ให้เกยกัน
ไม่เกยกันแต่ถ้าสมมุติว่าเราปลูกต้นคู่ต่อจะต้องห่างกว่านี้
ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ห่างกันกี่เมตรครับนี่
เรา 7-8 เมตร
นี่ต้นนี้กับต้นนี้
เนี่ย
น่าจะประมาณสัก3
ประมาณ
เมตรได้ไหม
3 เมตรได้มันต้องสัก 5 เมตรกำลังสวย
3 เมตร 3 เมตร3เมตร
เพราะว่าให้พุ่มมันห่างหลุดมานี่ไงนี่
อืม
ก็ทำแค่ไปไง
ครับ
คือให้พุ่มมันตกชนกันอ่ะ
ชนกัน
มันจะได้มากกว่าอย่างนี้เวลาพอกิ่งชนมันต้องลานออก
อ๋อ ครับสปริงเกอร์นี้ใช้กี่หัวครับนี่
ใช้3หัว
ใช้3 หัวเลย
3หัวครับเพราะน้ำมันเวลาสมมุติว่าเราให้30มันก็บวกไป3หัวมันก็เป็น120ต่อนาที
อ๋อ 120 นาทีอ๋อครับ
คือตัวช่วงนี้ผมจะอัดน้ำประมาณ50นาที
วันหนึ่ง
ต่อประตูวันเว้นวัน
วันเว้นวัน
แต่ถ้าเล็กอ่ะมันต้องทุกวัน
ให้ทุกวัน
ครับแต่เล็กปลูกใหม่
อันนี้ทุเรียนกี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้มิถุนาชน2ปีเต็มครับ
อ๋อ
แต่ยังไม่ชนครับ
อันนี้ยังไม่ชนมิถุนายนนะเดือนนี้เดือนเมษา
ครับ
เมษาพฤษภาอีกประมาณเดือน2 เดือนก็ครบ2 ปี
ครับ
ทุเรียนถือว่าทุเรียนปี9 เดือนปี10 เดือน
ครับ
ประมาณนี้นะครับดูว่าทุเรียนปี9 เดือน10 เดือนนี่โตขนาดไหนแล้วก็ดูทรงสวยนะครับเขาเรียกว่าทำเป็นโคก
มันไม่ลามเวลาตายไปมันก็ตายอยู่บนโคกนั่นแต่ถ้าเป็นลูกฟูกเวลาตายมันจะลามน้ำไหลไปถึงไหนตายถึงนั่น
มันไม่ลาม ลามกัน นี่เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะ
นี่
คราวนี้ผมถามหน่อยว่าการปลูกนี่วิธีการปลูกเราต้องผสมปุ๋ยอะไรไหม
เวลาสมมติเราจะปลูกทุเรียนเราจะขุดหลุมให้ฟางแล้วก็ดินโปะเหมือนดินโพงแต่เราก็ผสมไอ้พวกของปลาดินทองไอ้ก้นหลุมอ่ะ
เออ เออ ปุ๋ยอินทรีย์
ครับขาวปนลง
แล้วก็มีไตโคซิลเวอร์คลุกเคล้ากัน
คลุกเข้าไปแล้วก็เอาทุเรียนวางแล้วก็ดินกบ
อืม
แต่ต้องทำให้หลุมมันโพงคือเอาไปโคขุดไปโพงแล้วก็ดินกบคือโพงอ่ะเวลาเราปลูกปุ๊บรากมันจะไปเร็วไม่ดันดิน
เออ อ๋อดินมันไม่แน่น
ไม่แน่นครับมันจะอย่างเงี้ยเทคนิคของมันมันจะอย่างเงี้ยครับมันจะไปเร็ว
อ๋อ เออ ก็คือเวลาปลูกแล้วนี่ส่วนใหญ่เขาเอาดินก้นบ่อมาทำโคกแล้วถ้าไม่คลุกเคล้าปุ๋ยนะ
มันจะเป็นแบคทีเรียแต่เอาหน้าดินเนี่ยขุดหน้าดินขึ้นมา
เออแต่คราวนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้ผสมปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะแตกใบอ่อนช้าไหม
ช้าครับ
แต่ถ้าทำแบบนี้แตกใบอ่อนเร็วกว่า
เร็วครับแล้วก็ดันน้ำวันทุกวันครับปลูกใหม่
อ๋อ
จนมันแตก จนเราปลดไม้อ่ะ
อืมอืม
ปลดไม้ที่ค้ำอ่ะ
ปลดไม้ที่ค้ำออก
พอมันแข็งแล้วเราปลดเลยเราอย่าไปให้มัน เวลาเราจับปุ๊บเราก็แก้ดูว่าไม้เนี่ยมันตั้ง
ครับ
ใหญ่ทุเรียนตั้งแล้วเราก็แกะไม้ออก ยาวไปค้ำงั้นคือเวลาค้ำมันจะตายหยอดไปเหมือนเด็กอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่มันคานเองไม่ได้มันต้องมีคนประคองอ่ะ
เออ เออ
พอเวลาพอปุ๊บมันแข็งแรงลมมามันก็ตานแล้วก็ลากมันก็
ไปเอง
ไปอีกครับเหมือนยึดอ่ะ
อ๋อ แล้วคราวนี้เราให้ปุ๋ยเดือนหนึ่งกี่ครั้งครับ
เดือนหนึ่ง2 ครั้ง
เดือนหนึ่ง2 ครั้ง
คือสลับกัน
สลับกัน
สลับกับปนินทองแล้วก็ชีวภาพ
อ่ะ ชีวภาพด้วยคืออินทรีย์ไปสัก15 วันก็เอาปุ๋ยปนินทองสูตรไหนครับ
ไอ้15-5
15-5
ใส่
เออ
แตกยอด
ใครเล่าให้ฟัง
เพราะผมก็ลองใช้ลองดูไงลองทุกอย่างไอ้ที่เขาว่าแพงๆผมก็ลองดู
ลองดู เออ
มันก็แล้วก็มาติดอย่างนี้ไงถูกใจ
เออ ติดปนินทอง
มันแตกดี
ข้อดีคือแตกใบอ่อนดี
แตกแดกไปออกดี
เออ
ถ้าสมมุติว่าเราผสมก็ไอ้ปลานินแม็กอะไรก็ฉีดเข้าไปมันก็ไปอีก
ไอ้พวกทางใบก็พวกหัวเชื้อปนินทองปนินแม็กฮอร์โมนสาหร่ายฉีดทุกกี่วันครับ
ครับ สัก10 วัน 15 วันฉีดทีนึง
อืม
ปนก็ปุ๋ยฆ่ายาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงก็ผสมได้
แต่ ครับแต่มันถ้ายาฆ่าแมลงตัวไหนมันยามันกัดกันเราคือเราผสมไม่ได้มันจะ
เออ
drop ไปหนึ่งตัว
เออ
ยา
มันจะมีตัว drop
แต่ถ้าเวลามันโคนเน่ามันเพราะไอ้ทุเรียนอ่ะมันจะเน่าลูกคอนาคอดิน
ขับคอดิน
ไอ้ไดโคโรมาเวลาสมมติถ้าเราฉีดยาฆ่าแมลงลงคือไดโตโคมา drop
ตาย
ตาย
ก็ต้องพ้นไปสัก10 วันค่อยเอามาเติมใหม่
แต่ว่าถ้าไอ้เมทา35ก็ไอ้ทีมดำๆที่มันลายอะไร
เออฮิวมิกเหรอ
เฮลมิกอะใส่ปนกันแล้วลาดลงที่โคน
เออ เออป้องกันได้มันก็หายเออนี่ได้ความรู้ใหม่นะถ้าเกิดมีปัญหาน้ำมูกไหล
มันจะหาย เพราะเราสังเกตง่ายเราเดินทุเรียนอะถ้าหยอดกลมปุ๊บมีปัญหาแล้วเราไม่ต้องดูที่โคนอะ
ดูที่โคน
คือหยอดกลมอย่างเงี้ยมีปัญหา
เออ อ่า
ถ้าทุเรียนจะไม่มีปัญหามันจะหยอดตังดี
ยอดจะตั้งดี
ครับ
เออ
มันจะพุ่ง
แล้วของปลานิลทองนี่คือที่ใช้ก็คือมันแตกใบอ่อนจะแตกทุกยอดเลย
ครับ
อืม
คือเราแต่งกิ่งแล้วเราก็ใส่ไล่
ครับ
คือเราต้องแต่งกิ่งไล่เพราะถ้าเราไม่แต่งกิ่งมันคือเป็นพุ่มเป็นกระซ้ามันกิ่งมันจะไม่ใหญ่
อ่า เออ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 
แต่
เดี๋ยว
เราจะแต่งช่วงใบอ่อน
ครับ
มันคือน้ำเลี้ยงมันจะส่งขึ้นไปไม่ได้
ครับอ๋อถ้าแต่งต้องแต่งใบแก่
ใบแก่ครับ
มาดูนะครับท่านผู้ชมมาดูว่าการแต่งกิ่ง จะต้องเอาไว้ยังไงมาดูการแต่งกิ่งนะเนี่ย มาดูว่า
เพราะว่าแต่งกิ่งไอ้นี่นี่คือแต่งกิ่งอันนี้มันจะพลังงานเก็บพลังงานไว้พอมีลูกมันจะออกตามนี้
อืม อืมอืม
นี่แล้วเดี๋ยวพอนั้นเราก็จะเลาะนี้ออกไปอีก
อ๋อ
คือถ้าเลาะเหลามากมันจะห่อย
ใช่กิ่งอย่างนี้ยังได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไม่อย่างนี้เดี๋ยวเก็บทีหลังครับนี่เก็บทิ้งเลยอย่างนี้ทิ้งเลย
อย่างนี้ยังได้และ อันนี้เก็บไหม อ๋ออันนี้มันไม่ค่อยได้รับแสงมันกินอาหารกิ่งดอก
เพราะว่ากิ่งด อกมัน
นี่บางคนก็เสียดายกิ่งไม่กล้าตัดออกเออ
แต่งไปเถอะโตเร็ว
<laughs> <laughs> นี่นะครับนี่มาดูผู้รู้จริงๆนะครับมาดูแถบนี้นะครับ
นี่เนี่ยใบเนี่ยเริ่มดูเนี่ยยอดเนี่ยถ้าเรียนสภาพ
เนี่ยมาดู
ที่ว่าไม่มีปัญหาเนี่ยจะเป็นสภาพนี้
นี่ ดูยอด
เนี่ยยอด
ยอดที่เดินของ จริงๆจริงๆนี่ ปุ๋ยตลาดก็ออกยอดเหมือนกันเนี่ยแต่เวลาแทงฉัดมันไม่สูง
เหมือนกัน ไม่สูง
ของปลานิลทองมันจะออกทุกยอดทุก
ทุกยอด
สังเกตได้ออกทุกกิ่งเลย
ครับ
แล้วพี่ชายตั้งแต่ปลูกเลย
ปลูกเลยครับ เพราะว่าแรกผมก็ลองแปลงนู้นลองผิดลองถูกมาไงแล้วพอเราจับเข้าได้เลยที่มันก็จะง่าย มันก็ไม่ยาก
คนนั้นคือเป็นอาจารย์ละ
เป็นอาจารย์แล้วเรารู้
ลองผิดลองถูก
อันนู้นแปลงนู้น ได้เดือนปีหนึ่งก็ มิถุนามีนา
ฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ฝั่งนู้นครับ
ฝั่งโน้นก็ใช่ฝั่งนี้ก็ใช่
ใช่ครับ
โอ้ไม่ใช่น้อยเลยนะครับทุเรียนเที่ยวนี้ ไม่ใช่น้อยเลย
<laughs>
ของพี่ไพศาลนะครับ ไปดูสินะ เป็นแถวเป็นแนวมองเข้าไปสวยเชียว นะแล้วที่สำคัญนี่เวลาเข้าสวนแล้วนี่
แต่เวลาเราให้น้ำอ่ะ มันจะมีข้อจำกัดเราต้องจับเวลานะ
เวลา
เวลาสมมุติว่าอย่างนี้เราให้35ทุกประตู35แล้วถ้าเราก็เพิ่มไปเรื่อยเราดวงบงสังเกตเราก็เพิ่มน้ำตามถาดเรา
ใบมันด้วยใช่ไหม
ดูใบครับว่า
ถ้าเกิดว่าใบมันเหงาไวยังไม่ถึงบ่าย 3-4 โมงเย็นนี่แสดงว่าขาดน้ำ
คือถ้ายอดมันไม่พุ่งอ่ะ
ยอดไม่พุ่ง
คือน้ำอ่ะน้อยเราต้องเพิ่มอีก5 นาที
อ๋อ
ไล่น้ำไป
นี่ผมนึกมองว่านี่มันสวยทุกต้นเลยนะ แต่ใบอ่อนออกถ้าเดินเข้าสวนแบบนี้สบายใจแล้วท่อน้ำที่เดินนี่เมนกี่นิ้วครับ
คือ เมนใหญ่4แขน2ขึ้นโคน6ขุน
ขึ้นโคน6 หุนนะ
ครับ
ถ้า4 หุนไม่ได้ไม่พอ
ใหญ่ไว้
ไม่4 หุนมันเล็กลงมาอีก
เล็กลงก็ใช้ได้ครับแล้วแต่สภาพครับแต่เราก็ต้องดันน้ำเพิ่มอีก
ใช้ได้เยอะ อ๋อ ไปดูตรงนี้หน่อยว่าเอาบันไดมาทำอะไร
อ๋อมันไว้แต่งกิ่ง
นี่มาดูนะครับ ขนาดต้นขนาดนี้ก็ต้องได้ใช้บันไดนะครับแต่ทุเรียนงามทุกต้นเลย แตกใบอ่อนสวยทุกต้นเลยยอมเลยยอมแพ้ปกติ ถ้าคนนี่คือหนักใจตรงที่ว่ามันไม่ค่อยยอดมันไม่ออก
ครับ
ยอดมันไม่เดิน
คือยอดทำให้เดินเราต้องอัดน้ำช่วยเพิ่มขึ้นถึงจะปุ๋ยดียังไงแต่น้ำไม่ถึงมันก็ไม่แตก
มันไม่เดินใช่ไหม
ไม่เดินครับ
อันนี้นะครับท่านผู้ชมนี่บันไดนี่จะไปแต่งช่วงไหนพี่
แต่งช่วงล่างแล้วก็ช่วงบนขีดไปที่มันโป่งมันยาให้มันเพราะ
อ๋อตรง
ไอ้หมอนทองนี่ถ้า แดดไม่ส่งคือมันจะชอบป่วยเป็นโรค
ใช่ถ้าเกิดตรงนี้มันทึบเกินไป เขาก็เลยเอาบันไดนี่มายืนเพื่อจะไปแต่งช่วงข้างบนนี่ให้มันโป่งหน่อย
ครับ
ข้อดีถ้ามันโป่งก็หนึ่งเวลาเราฉีดฮอร์โมนมันไม่เปลืองมาก
ครับ
ฉีดยาฆ่าแมลงมันก็ไม่สิ้นเปลืองมาก
ครับครับ
เพราะไอ้อยู่ในโพรงเนี่ยไม่ค่อยได้ประโยชน์
ไม่ได้ครับ
ไม่ค่อยได้ประโยชน์นี่
เพราะว่าสองต้นคู่นี่มันจะช้ากว่าต้นเดียว
ใช่ไหมครับ
แต่สมมุติว่า เราใส่ปุ๋ยก็ต้นละ3 กรัม
ต้นละ 3 กรัม
อันนี้ก็ 3 กรัม
อ๋อเป็น 6 กรัมละ
เนี่ย โคน6 กรัม
แล้วเวลาใส่อินทรีย์ใส่เยอะไหมครับนี่
ใส่เยอะหน่อยนึง NC จะใส่มากกว่าเคมีหน่อยนึง
เวลาทำโคกแบบนี้การให้ปุ๋ยก็ให้อยู่บนโคกนี้หรืออยู่ใต้โคกนี้
ครับ อยู่บนโคกนี่ครับได้พอเราลดน้ำมันก็ไหลลงมาดินหน้าปุ๋ยอ่ะ
อ๋อ
เพราะนี่รากมันเดินลงประมาณระดับนี้แล้ว
ระดับนี้
แต่ทุเรียนข้อเสียอยู่อย่างอย่าไปฉีดยาที่โคน
จะไปฉีดยาที่โคน
มันรากฝอยระบบรากฝอยมันจะตายเกลี้ยง
อ๋อนะครับ
เนี่ยที่เขาเหลืองใต้อะไรเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ย
ยาฆ่าหญ้ามีผลไหม
มีครับ
โอ้โหนี่เป็น
แต่ว่ามันตาโตอ่ะเราจะฉีดหน่อยมันไม่ค่อยมีปัญหาแต่เล็กนี่มีปัญหาเนี่ย
ไม่ค่อยมีปัญหา แต่เล็กนี่มันจะไปโดนรากมัน
โดนรากระบบฝอยรากกิน
เพราะว่ามันขึ้นมากิน
ครับ
หน้าดิน
เนี่ยพอเปิดปุ๊บนี่มันก็จะเยอะรากระบบรากมันเนี่ย เห็นไหม
เนี่ยไม่รากมันมาดูได้เลยครับ
เนี่ยระบบหน้าดินของมัน
นี่มาดูรากนี่รากมันเลยละนี่รากมันเลย
เนี่ยรากกินปุ๋ยอ่ะ
นี่มากินปุ๋ยแล้วนี่
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เราฉีดยาฆ่าหญ้านี่มีผลทันทีไอ้พวกนี้ยุบเลย
ยุบตายเกลี้ยงครับ
รากพวกนี้จะยุบเลย
แล้วไม่กินอาหารแล้วเหลือง
นี่คือรากที่มากินอาหารนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงยาฆ่าหญ้าได้จะดีมาก
ดีครับ
ตัดหญ้าเอาจะโตไว
โตไวครับ
เมื่อไหร่ก็ช่างเราฉีดยาฆ่าหญ้าพอรากมันยุบลงไป
ครับ
กว่ามันจะแตกรากใหม่มาอีกมันก็จะทำให้ต้นมันสะดุด
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราทำสารเราต้องฉีดทิ้งนาทีหนึ่งคือล้างให้คือให้อากาศอย่าชื้นพอถ้าทำสารจะชื้นมันไม่ค่อยออกลูกต้องให้แห้ง
อ๋อ อ๋อ
คือฉีดทีพอมันโตแล้วมันทีเราฉีดครั้งเดียวพอเราลูกนี่เราก็ตัดหญ้าไปตลอด
อ๋อ
ฉีดคือถ้าช่วงทำสารครับ
ทำสารที่จะเอาดอก
ครับ ต้องให้ดินในพวกนี้
อ๋อ
ให้แดดส่งได้
ให้ส่องได้
ครับให้แห้งคือให้เฉาอ่ะให้หลัก
คือตัดหญ้าออกให้เตียนเลย ตัดหญ้าออกให้เตียนเพื่อให้แดดส่องลงให้มันรากมันให้ดินมันแห้ง
ครับ ครับ
พอแห้งแล้วก็จะแกล้งให้มันเฉา
เฉาครับ
มันขาดน้ำมันเฉามันก็จะเริ่มออกดอก
ออกดอกครับคือเราฉีดสารเข้าไปอ่ะ
อันนี้ที่เรามาแปลงของพี่ไพศาลนี่นะครับนี่คือแปลงทุเรียนเล็กปีกว่าๆนะครับยังไม่ถึง2ปีเราให้ดูว่าปลูกตามเนินปลูกลงไปแบบนี้เลยตามเนินแบบนี้ปลูกตามสภาพของเนินเขานะครับ แต่ที่สำคัญนี่คือคนทำทุเรียนสมัยใหม่ ปลูกต้นคู่ปกติแล้วเขาจะปลูกต้นเดียว
ครับ
แต่เที่ยวนี้มาปลูกต้นคู่เพราะ ตามที่ผมศึกษามาก็คือมีงานวิจัยของพืชสวนจันทบุรีเขาไปทำมาต้นคู่ได้ผลผลิตมากกว่าต้นเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งบางสวนก็บอกว่าถ้าตายต้นหนึ่งเหลือต้นหนึ่ง
ครับ <laughs> ไม่ขาดทุน
<laughs> ไม่ขาดทุนแต่ถ้าต้นเดียวถ้ามันตายแล้วต้องปลูกใหม่
ตาย ปลูกใหม่ครับ
นี่ต้นคู่
คือต้องเวลาถ้าตายแล้วต้องยับหลุมใหม่จะไปปลูกหลุมเก่า
ครับ
ไม่ค่อยขึ้น
ครับเวลาเราใส่ปุ๋ยแต่ละครั้งแต่ละสูตรแต่ละยี่ห้อนี่เราเปรียบเทียบไหม
เปรียบครับ
เอาเกณฑ์ ที่ต้นไม้
คือ ต้นไม้ครับเวลาสมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยเราลองดูว่ามันจะแตกไหม
แตกใบอ่อนไหม ใบหนาไหมใบสวยไหม
ครับแล้วเรามาลองเอายี่ห้ออีกใส่ดูเปรียบเทียบ
ครับ
เราก็รู้ว่าพอเนี่ยพอรากเดินคือไอ้พวกนี้10 กว่าวันก็รู้แล้ว ดีไม่ดี
10 กว่าวันก็รู้แล้ว นี่แหละผมถึงพาท่านผู้ชม มาดูว่าสวนที่ จังหวัดตราดนะครับที่นี่ตำบลท่าโสมอำเภอ
เขาสมิง
เขาสมิง
จังหวัดตราด
จังหวัดตราดนะครับมาดูเลยว่าคนทำสวนนี่ ไม่ใช่ฝนมาแล้วเหรอ
อันนี้ก็รดน้ำครับ
เอารดน้ำ
รดน้ำครับ
<laughs> เสียงรดน้ำเสียงดังมากเลยนะ
หรือจะไปดูแปลงเล็กก็ได้นะแปลงแค่ว่าปีฟ้าแต่ทำมากมันก็มีป่วยเหมือนกันคนของมากกันเนาะ
เดี๋ยวเราเดินลงไปเรื่อย นะครับ แต่ผมดูว่ามันสวยทุกยอดเลยนะดูมันแตกใบอ่อนถ้าเข้ามาสวนแบบนี้เนี่ยไม่อยากกลับบ้านหรอก คือเดินชมต้นนี้ไปบ้างดูต้นนั้นไปบ้าง แบบนี้ก็ลืมเวลากลับบ้านดินมันมีส่วนไหมดินประเภทไหนที่ทุเรียนชอบ
ไม่เกี่ยวกันครับ
ไม่เกี่ยวเลยนะ
แต่มันก็ต้องเราต้องใส่ลดกรดด่างของดินหน้าดินมัน
ต้องเช็ค pH ด้วยว่ามันเป็นกรดหรือเป็นด่าง
ครับ ครับ
อินทรีย์นี่มีส่วนไหม
มีส่วนคือทำให้พวกดินมันไม่เสีย
ดินมันฟูดินมันซุย
ฟู
ถ้าเกิดคนไหนที่ใช้เคมีล้วนๆดินแข็ง
มันก็ดินก้านดินแข็งก้านตายไม่อุ้มน้ำเวลาเราลดน้ำมามันก็ไปเกลี้ยง
ถือว่าเป็นที่ชันมากนะครับตรงนี้นี่ชันมากปลูกบนเขาว่างั้นเถอะหนุนบนเนินแต่งามทุกต้น งามทุกต้นเลยดู ถ้าแบบนี้เนี่ยคนทำสวนทุเรียนก็มีกำลังใจ นี่ดูนะครับที่ผมอยากให้ดู แตกทุกกิ่ง ถ้าท่านไหนอยากจะให้ทุเรียนแตกทุกกิ่งต้องถามพี่เขาว่า ปุ๋ยต้องให้ทุกกี่วันนะ
15 วันให้ทีหนึ่ง
ทุก 15 วันทีหนึ่ง
คือต้นละอย่างนี้ก็3 กรัม3 กรัมพอตึงครับ
3 กรัม สอตึงก็ประมาณ3 ขีด
ครับรอบใส่รอบซ้ายรอบขวา
ปุ๋ย 15 ปนินทองนะครับลองดูนะ15 ปนินทองแล้วอินทรีย์ใส่ทีละเท่าไหร่ครับนี่
ทีละกรัมตึงๆ
กรัมเหมือนกัน
กรัมตึงๆ3 กรัมเหมือนกัน
3 กรัมเหมือนกัน
ครับ
15 วันให้อินทรีย์ปนินทองแล้วก็อีก15
สลับกัน
วันหลังก็ให้
ครับ
15 ใบจะตึมแบบนี้เลยนี่ถ้ามาแบบนี้ก็สบายใจ ถ้าเข้าสวนแล้วก็เราไม่ต้องเครียด
อันนี้ถ้าบางคนก็ทำก็อยู่ถ้าทำไม่เข้าใจก็อยู่ประมาณ3 ปี
นี่นะ
ครับ
นี่
<laughs>
แต่ถ้าบางครั้งเราไปออกรายการนะเขาก็จะบอกว่าเราขี้โม้
ไม่โม้ครับ <laughs> มาดูได้เลยนั่งรถมาดูได้เลยครับ
<laughs> นี่มาดูได้นี่เจ้าของสวน
เนี่ยไม่โกหก
นี่ผมว่านี่เวลามันออกใบนี่มันออกแบบสะใจดีนะ
ครับเดี๋ยวพอชุดเนี้ยพอใบแก่ปุ๊บ
เห็นไหม
แล้วผมก็กระแทกปุ๋ยออกมาอีก
แล้วไอ้ตัวหนอนแบบนี้มันมีปัญหากับเราไหม
มีเราก็ฉีดยาไอ้พวก
เนี่ยตัวหนอนแบบนี้
อันนี้เดี๋ยวเราก็ฉีดยาคือมันใกล้จะฉีดยาอีกแล้ว
ไอ้พวกนี้นี่กินใบนะนี่ใช่ไหม
กินใบครับ
กินใบอ่อน
เดี๋ยวเราก็ฉีดไอ้พวก
อันนี้กินใบอ่อน แต่ดูซิว่านี่รุ่นนี้เนี่ยนี่ใบรุ่นนี้เริ่มแก่รุ่นนี้มาอีกละ
พอมันใกล้กำหนดจะฉีดยาแล้วไง มันต้องมีมั่งครับ
มีมั่งก็มีมั่งอยู่นี่ตัวนี้คือแมลง
และ
พวกนี้
ในหนอนกินใบหลังขาว
หนอนกินใบนะครับนี่คือหนอนกินใบ
และเทคนิคอีกอย่างทุเรียนเล็ก
ครับ
เราต้องผสมยาอ่อนมาก ยาผสมยาแก่นมันจะกาด
อ๋อ คือเราอย่าไปเอาเข้มเหมือนทุเรียนแก่
ครับไม่ได้ คือเหมือนเด็กไปกินยาแรงเนี่ย
แพ้ยาอีกแล้วก็แกน
เรียบร้อย แพ้ยา แล้วเราฉีด ต้องเป็นยาสูตรเย็นทุเรียนเล็ก ยามันมีสูตรยาสูตรเย็นก็สูตรร้อนนะ
อ๋อ
ยาฆ่าแมลงเนี่ย
อยากทำอะไรต้องเอาเย็น
ยาเย็นครับทุเรียนเล็กแล้วพอโตนี่ก็สูตรร้อนได้
อ๋อ มันก็เหมือนกับเด็ก
เหมือนกับเด็กครับ
ถ้าให้ยาแรมก็แพ้
แพ้เดี๋ยวมันก็น็อก
แล้วคราวนี้มันก็ไม่แตกใบอ่อนมันก็เหงา
ไม่เหงาครับ
นี่นะครับเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับ คนทำทุเรียนจะต้องรู้ โซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่ชุ่มน้ำนะนี่
ชุ่มน้ำคือยกโคกขึ้นมา
ทำยกโคกนะครับแถบนี้ต้องยกโคก เพราะว่าถ้ามันน้ำมันไม่สามารถ
ไปได้มันก็เฉา
ไปได้ จะมีปัญหารากเน่าโคนเน่าตามมา
มีปัญหาครับ ครับเราเดินไปดู
บางปีนี่ฝนมันเยอะนะ
ครับ
บางปีฝนเยอะ
ฝนเยอะมันลากทุเรียนไม่ค่อยเดิน ถ้าไม่มีแดดมาปรุงอาหารเนี่ย
ใช่ถ้าฝน
ทุเรียนมันจะโตช่วงประมาณเดือนพฤศจิธันวาคือเข้าหน้าฝนลมว่าวลง
ใช่
คือลมว่าวลงเราก็แทกน้ำไปนี่โตดี
พอแดดเยอะช่วงนั้น
แดดเยอะปรุงอาหาร
แต่ถ้าทางแถวตะวันออกนี่ก็จะมีปัญหาว่าฟ้าปิด
ฟ้าปิดครับ
ถ้าฟ้าปิดนี่มันไม่ได้สังเคราะห์แสง
เราต้องฉีดไอ้พวกไอ้ใบช่วยสังเคราะห์แสงช่วย
ช่วยพวกฮอร์โมนพวกอะไรฉีดช่วยให้เขาได้กินทางใบ
ครับ แต่ว่าถ้านาแล้งเราจะผสมฮอร์โมนมากคือใบจะไหม้ คือมันเผาไหม้แดดมันจัด
แดดมันร้อน
เราไปเน้นโคนเอา
นี่ทุเรียนยังไม่ถึง2 ปีถือว่าโคนขนาดนี้เลยนะ โอ้ยดูใบสิดูแตกยอด นี่แบบนี้ คนปลูกทุเรียนชอบไหมพี่ใบแบบนี้
ชอบครับ <laughs> ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ยิ้มปากบานเลย
ดูใบนี่ไหม ใบแบบนี้เลยไหมเนี่ยดูใบสิเนี่ย
แต่ก็เดี๋ยวก็ลองผิดลองถูกครับเดี๋ยวมันก็เป็นเองครับ
ถ้าใบใหญ่แบบนี้โตแน่เนี่ยโตแน่สังเคราะห์แสงได้ดีใบนี่คือโรงงานผลิตอาหารเลย
ครับ
นะครับถ้าใบยิ่งใหญ่ยิ่งสังเคราะห์แสงได้เยอะได้ปรุงอาหารลงไปเลี้ยงต้นยิ่งโตไว แต่ถ้าใบเล็กๆนี่จะมีปัญหาละ
มีปัญหาครับ
ต้องฉีดฮอร์โมน ฉีดปุ๋ยน้ำทางใบให้ด้วย
แต่ช่วงนี้ผมจะเน้นทางโคนเยอะเพราะมันแรงความร้อนของมัน
แรง ครับ
ถ้าไปฉีดทางใบมากมันจะไหม้ทันทีเลย เพราะว่า ตอนหน้าฝนอัดไปเถอะไม่เป็นไร
หน้าฝนไม่มีปัญหา
ผมเคยลองแล้วไหม้
ถ้าแล้งนี่มันอากาศมันร้อนด้วยอุณหภูมิสูงด้วยเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปทางโน้น
ครับทั้งหมดเนี่ย อันนี้แปลงของผมไง
นี่ไปดูขอไปดูแปลงนั้นหน่อย
มันยังไม่ถึง3 ปีมิถุนาเนี่ยชน3 ปีเต็มครับเนี่ย
อ๋ออันนี้2 ปีกว่า 3 ปีเหลืออีก
2 ปีฝ่า
2-3 เดือน
ก็จะเอาลูกแล้วแต่งกิ่งไล่ไว้แล้วเนี่ยผมให้น้ำก็เสมอเหมือนกันจับเวลาเหมือนกันตอนอันนี้ให้ชั่วโมงฝ่าแล้ว
ครับ
สองหัวสองหัว2 ชั่วโมงฝ่า
นี่ครับผมท่านผู้ชมครับท้าพิสูจน์ผมอยากให้ท่านผู้ชม ทายดูว่าทุเรียนต้นนี้ อายุเท่าไหร่แล้ว ถ้าเป็นอีสานนะ ต้องมี4 ปี ถึง5 ปี นี่4 ปี 5 ปีแหละครับนี่ที่จะได้5 ปีถ้าไปบอก คนอีสานใน YouTube ว่าทุเรียนนี้2 ปี 8 เดือนหรือ2 ปี 10 เดือน เขาบอกขี้โม้เลยนะ
ไม่ครับ
โม้นี่ต้องถามพี่ไพศาลดู
ทำเองทำเอง
ถามพี่ไพศาลดูว่านี่
ครับ ผมทำเองเนี่ย
มิถุนาที่จะถึงนี่เมษาพฤษภามิถุนา
3 ปีเต็ม
3 ปีเต็ม
ครับ
ทุเรียน3 ปีนะครับ
วันที่25 มิถุนา3 ปีเต็ม
3 ปีเต็มนะ
แต่ผมก็จะทำสารแล้วเนี่ยพอดีมันข้ามไปปีฝ่า3 ปีครึ่ง
กะว่าจะเอาออกลูกไหมครับปีนี้
เอาครับ
เดือน
เดือนกรกฎาเนี่ยผมจะสาสารแล้ว
กรกฎา
ครับ
แล้วมันจะไปออกดอกตอนไหนครับ
ไปพฤศจิธันวา
พฤศจิกาธันวา
ครับ
อ๋อ
พอดีมันก็3 ปีฝ่า
ก็3 ปีกว่าพอดี
ครับ
3 ปีกว่า
อัน นี้แปลงนี้270กว่าต้น
270กว่าต้นอันนี้เป็นทุเรียนปลูกแบบเขาเรียกว่าโคก
โคก
ตั้งโคกเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ครับโคก
ก็ประมาณอยู่
น่าจะ3 เมตรได้
3 เมตร
3 เมตรได้
แต่โคกเราไม่ต้องไม่สำคัญถ้าโคกสูงอ่ะเวลาเราให้น้ำอ่ะน้ำมันจะไหลเหมือนคนหัวล้านอ่ะลดไปปุ๊บถ้าคนไม่เข้าใจว่าโอ้ย10
อ๋อ
นาทีก็ได้แต่ป่าเราลองเจาะดินเนี่ยมันจะลงไปไม่มาก
อืมอ๋อ
คือเวลาพอมันซึมปุ๊บมันก็ไหลลงซึมปุ๊บก็ไหลลง
อ๋อแสดงว่าให้โคกนี่จะต้องให้น้ำเยอะกว่าปกติ
เราต้องให้มันเยอะ ให้เยอะฝ่าที่ราบ
ที่ราบ
ครับ
แต่ระหว่างต้นนี่ห่างเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ห่างประมาณ7-8 วา
7
8
4 วา
4 วา
8 เมตร
8 เมตร
ระหว่างต้นก็ประมาณ8 เมตรนี่แหละ
ครับ
8 คูณ 8นะครับต้นเดียวนี้8 คูณ 8นี่มาดูว่านี่ทำโคกแบบนี้แหละนี่ของพี่ไพศาลนี่เน้นตัดหญ้า
เนี่ย ตัดหญ้าอย่างเดียวครับ
ตัดหญ้าดีกว่านะครับถ้ามีเวลาตัดหญ้าดีกว่าเพราะว่าถ้าฉีดไอ้พวกยาฆ่าหญ้าลงไปนี่มันยังมีกระทบกับราก
นี่มันไม่มีแปลงเปรียบเทียบเนาะที่ก็ฉีดยา
อืม อืม
นู่นเดินไปแปลงนู้นเนี่ยจะมีข้อเปรียบเทียบ
เออ
อันนี้เขาปลูกพร้อมผมนู่นแปลงอยู่บนนู่นแล้วเดี๋ยวดูจะผิดแตกต่างกันเยอะ
โตช้ากันเลย
ครับก็ให้หัวเดียวแต่ก็ให้น้ำน้อยโคกเหมือนกัน
อ๋อไอหัวให้น้ำนี่หัวเดียวกับสองหัวต่างกันไหม
ต่างกันครับคือสมมุติว่าอันนี้35 นาทีมันก็บวกอีกหัวนึงอ่ะก็เป็น7-80 นาที
80 นาที
คือบวกอ่ะ ถ้าหัวเดียวก็แค่35 ให้
อ๋อ แต่ก็มีคนใช้หัวเดียวเหมือนกัน
แต่หัวสองหัวโตมาเร็วฝ่า
อ๋อสองหัวโตเร็วกว่านะท่านผู้ชม
เพราะว่าน้ำคือมันกินได้รอบพุ่มทรงพุ่ม
ครับ คือน้ำนี่มันออกทั้งสองด้าน
สองด้านครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหัวเดียวจะโตช้ากว่านี่คือฟันธงมาแล้ว
เพราะว่ามันหัวเดียวคือหัวฉีดปุ๊บมันจะให้แค่สี่ขานานี้ไอ้ด้านหลังนี่ไม่ได้กินเลย
เออ อ๋อ แต่คันนี้ของพี่มีหัว90 องศานะนี่
ครับทั้งฉีดอันนี้ก็เวียนรอบพุ่ม
อันนั้นคือเป็นหัวเวีย
หัวเวียงรอบพุ่ม
งรอบพุ่ม
ครับ
นะครับ
เหมือนกันหมด
ตอน แรกๆนี่เราเป็นหัวเวียงตั้งแต่แรกเลย
หัวฉีดครับฉีดเข้าโคน
อ๋
หากันแต่นี่พอโตปุ๊บระบบรากมันก็เริ่มไปอ่ะ
อ อ๋อ
แต่อันนู่นคือตรงกลางมันช่วยได้อีก
อ๋อหัวเวียง
รอบพุ่มเหมือนกัน
ตรงกลางหัวเวียง
ครับ
คือกี่ปีแล้วที่จะเริ่มเปลี่ยนจากหัวนี้ไปเป็นหัวเวียง
ประมาณสักปีฝ่า
ปีกว่าก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ
เริ่มเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเพื่อให้รากเขาออกไป
ออกคอครับ
เขาตามน้ำไป
เนี่ยรากมันจะลงมาประมาณนี้เลยนะ
อ๋อ
ที่ผมตัดหญ้าอยู่อะ
ใบถึงตรงนี้รากถึงตรงนี้นะครับใบถึงตรงนี้รากถึงตรงนี้ใบถึงตรงโน้นรากถึงตรงโน้นเลย
ครับ เนี่ยลองเดินไปเรื่อยๆดูครับ
ดูการแต่งกิ่งนี่นะครับ
นี่คือเอาลูกที่
พี่ไพศาลเอาจริงแล้วใช่ไหมนี่
เอาจริงครับเดี๋ยวพอเป็นลูกทิ้งผมก็จะเป็นลูกเราตัดทิ้งเดี๋ยวเราก็จะไล่ออกอีก
อ๋อ
คือตัวนี้เอาเป็นแนวทางก่อน
แนวทางก่อนไอ้ที่ข้างล่างนี่ก็คือก็อาจจะเอารุ่น
เนี่ยไอตัวที่ผมเอาไว้เนี่ยไอตัวเนี้ยไว้ฉีดสารเข้าทางใบ
อ๋อ
เดี๋ยวผมฉีดสารรอบสองผมก็จะ17 วันผมจะตัดทิ้งหมดเลยตัดแบบเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงไว้ในเงี้ย
อ๋อตัดออก
เพื่อคือตาดอกทั้งนั้นนะเนี่ย
อ๋อ
ที่ใบอ่อนเนี่ย
นะครับ ผมถามเทคนิคหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเราบำรุงต้นไปเรื่อยเนี่ย ที่เราจะเปิดตาดอก เราใช้ระบบไหนงดน้ำหรือว่าฉีดแพคโค
ไม่ เราก็ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ฉีดไอ้พวกสลาย คือเปิดทางใบอ่ะเปิด
ฮอร์โมนสลายบำรุงเปิดตาดอก
ดอกครับ คือก่อนจะทำสองเดือนเราก็เตรียมแล้ว
เตรียมละเริ่มให้ปุ๋ย
ให้ปุ๋ย
ทางราก
ทางราก
แล้วก็ฉีดฮอร์โมนเปิดตาดอกไว้
ฉีดชั่วโมงครับ เพราะว่าทุเรียนพอเราทำสารมันก็หยุดกินแล้วหยุดกินอาหารแล้วคือเหมือนรากดอก
ครับ
ไม่เดิน
ไม่เดิน
เพราะช่วงเนี้ยถ้าเราไม่สะสมอาหารนะพอมีลูกปุ๊บเลี้ยงไม่ไหว
ยังไม่ไหวขาดอาหาร
มี ขาดหลานหล่น
แล้วคราวนี้จะร่วง
ร่วงครับ
อ๋อ แล้วทุเรียนนี่ ช่วงประมาณสักเดือนยังไงก็ต้องพฤศ
พฤศจิกาครับ
จิกาธันวานี่ต้องออกดอกแล้ว
ครับ
แล้วช่วงพฤศจิกาธันวานี่ฝนแถวภาคตะวันออกก็จะเริ่มหมดแล้วนะ
กำหนดครับแล้วก็ต้อง
พอหมดนี่เราจะเบรกน้ำกี่วันหยุดน้ำกี่วัน
อย่างสมมุติว่าให้ไปนี่เราก็คืออ่อย10 นาที5 นาที
ให้น้อย
ให้ร้อยคืออ่อยไปเรื่อย
ให้พอชุ่มอ่อย
จนหางแย่ไหมอ่ะพอหางแย่ไหมปุ๊บเราก็ดันน้ำขึ้นแต่ตอนนี้ต้นป่วยเพราะมันใช่เมทานี่ครับเน่าคอดิน เนี่ยเน่าคอดินจะเป็นสภาพเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย เรียกเน่าคอดิน
อ๋อมีทา
ครับ
อันนี้ตัวทาป้องกันเชื้อราคือเราต้องเรา
เม็ด คือลาดเลย ลาดลงดินไปเลยคือผสม
คือมันหนีไม่พ้นหรอกเพราะว่า ทุเรียนนี่มันกับเชื้อรา มันของคู่กันอยู่
เพราะเนี่ยฟื้นแล้ว
ฟื้นละ
ครับ
ถ้าเป็นพนิทองจะเป็นไตรโคเดอร์มาเป็นจุลินทรีย์
เพราะว่าอะไรตัวโคมามาเจอไอ้พวกยาฉีดนี่มันน็อกเลยนะ
ถ้ายาฉีดมันตาย
มันตายเลย
เราก็เลยต้องการต้องใช้ตัวนี้
ตัวนี้ครับเดี๋ยวพอนั่นพอเราหยุดฉีดยาเราก็ฉีดลงไม่ได้ พอมันแพ้ยามาก มัน drop
ใบมันสวยนะพี่นะ ดูใบมันสิ
<laughs> นี่ไก่พ่นยาแล้วเนี่ย มันก็มีแมลงกินมั่ง <laughs> น้ำธรรมชาติเนาะ
ใบมันหนาดี
เนี่ยที่ผมปลูกที่ผมฉีดครั้งแรก ที่ฉีดยาครั้งแรกตาย 7-8 ต้นเลยนะ
ยาอะไร
ยาพวกกำโซนเนี่ย
อ๋อฉีดยาฆ่าหญ้านี่นะ
ครับ ที่แรกมันยังอ่อนไง
โอ้
ตายเลยแล้วก็ผมก็มาแซมเนี่ย
ต้องมาปลูกแซมใหม่
ครับ
ไอ้ร่องน้ำนี่น้ำธรรมชาติ
มาธรรมชาติคือผ่านกลางไร่เราไงแล้วเราก็ขุดไหลลงไปล่างนู่นเลย
อ๋อ เราก็ลงไปขุดสระไว้
ลงคลองไปเลย
ลงคลองไปเลยอ๋อน้ำมาจากสวนอื่น
ครับ ครับ
ที่นี่น้ำพอเหลือเฟือ
น้ำ วังอุโมงค์ เนี่ยน้ำผ่าไร่ผ่ากลางไร่เลย
สองต้นนี้มันตายปลูกใหม่
ตะปลูกใหม่ที่แรกผมว่าแซมต้นเดียวมันงองแงงงองแงงเลยลองเอามาทิ่มอีกต้นเลยกลับดี
พอสองต้นนี้สู้กันเลยคราวนี้
เฮ้ยสู้กัน
<laughs> นี่ ผมอยากให้พี่ขึ้นไปยืนเปรียบเทียบหน่อยมันอายุเท่าไหร่
อันนี้ยังปีพฝ่ายเอง
นี่นะครับ
เต่าก็แปลงนู้นอ่ะ
นี่
ปีฟ้า
ทุเรียนนะครับนี่ของพี่ไพศาลนี่ดูนี่ทุเรียนต้นคู่แตกใบอ่อนดีไหม วิธีถ้าอยากจะแตกใบอ่อนนี่แหละเหมือนพี่ไพศาลบอกนี่แหละครับให้ใส่อินทรีย์15 วันใส่15หลังมาอีก15 วันฉีดฮอร์โมนหัวเชื้อ ยอดออกแบบนี้เลยนะครับ แปลงนี้กับแปลงโน้นอายุเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่าครับอันนู้นปีฝ่า
ฝั่งนี้กับฝั่ง ปีกว่าเหมือนกันแต่นี่เกือบจะ2 ปีละตัวนี้ปลูกก่อน
ครับ ปลูกก่อน
โอ้ฝั่ง
อันนู้นชนปีตั้งมีนา
แต่ฝั่งนู้นก็สวยนะ สวยผมหวังว่าท่านเข้ามาชมคลิปนี้ท่านจะได้ประโยชน์ในการปลูกทุเรียน การให้น้ำที่แนะนำมาการให้ปุ๋ยการให้ฮอร์โมนฉีดทางใบการให้ยาถ้าทุเรียนต้นเล็กนี่นะครับถ้าคุณให้ยาร้อนมันก็เหมือนกับเด็กแพ้ยา บางคนบอกว่าทำไมฉีดยาแล้วใบหยิกใบงอใบตายอันนี้ ผมพาท่านผู้ชมมาแล้วนะครับมาที่จังหวัดตราดนะครับผมหวังว่าท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พิสารครับสวัสดีครับ